สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎทุกท่านค่ะในช่วงเดือนตุลาคมปี 2567 ดวงชะตาของท่านนั้น ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านวิตกกังวลใจในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาในช่วงเดือนนี้ จะคลี่คลายและเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกในช่วงครึ่งเดือนแรกท่านจะมีโชคมีลาภมีข่าวดีๆเข้ามา หากกำลังรอคอยสิ่งใดอยู่ท่านจะสมหวัง ท่านจะสบายอกสบายใจมากขึ้นช่วงเดือนตุลาคมไม่ว่าท่านจะลงมือทำอะไรก็ตามจะง่ายขึ้นราบรื่นขึ้นมักจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านทำปัญหาบางอย่างที่คาราคาซังในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาหากท่านตั้งใจที่จะแก้ไขท่านจะแก้ไขได้ปัญหามีทางแก้ทางออกงานดีขึ้นและสามารถคาดหวังได้การเงินก็ดีขึ้นกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาจนท่านสังเกตได้เลยนะคะดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันได้เลยค่ะคลิปนี้นะคะ จะบอกทุกเรื่องให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของท่านในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะมีเพิ่มมากขึ้นเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะต้องทำอะไรที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันบางท่านนะคะที่ทำงานประจำผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายงานใหม่ๆให้ท่านได้รับผิดชอบซึ่งเป็นงานที่ท่านไม่ได้รับผิดชอบเป็นประจำและเป็นงานที่ต้องเป็นความลับท่านไม่สามารถเปิดเผยหรือว่าบอกใครได้บางท่านก็กำลัง เริ่มต้นลงมือทำอะไรใหม่ๆซุ่มทำงานใหม่ๆซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านอยากจะทำมานานซุ่มทำโปรเจกต์ซุ่มทำงานที่ท่านนั้นไม่อยากบอกคนอื่นช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎนั้นจะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำนะคะสำหรับท่านใดที่ตั้งใจที่จะ รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำจะมีคนเข้ามาจ้างงานค่ะในช่วงระยะเวลานี้แต่บางท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้ไม่คิดว่าจะได้ทำงานพิเศษกลับได้ทำงานพิเศษเพราะว่าจะมีคนใช้ไหว้วานมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือบางครั้งนะคะเขาทำงานผิดพลาดไม่สามารถแก้ไขได้เขาจะเข้ามาขอร้องให้ท่านช่วยเหลือแก้ไขงานที่เขาทำผิดพลาดให้และจะเป็นที่มาของงานพิเศษบางครั้งการที่มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามมักจะมาพร้อมกับคำว่ารายรับพิเศษ นอกจากท่านจะ อาสาไม่รับ สิ่งที่เขาหยิบยื่นให้เท่านั้นเอง ช่วงนี้ท่านมีเสน่ห์คนนิยมชมชอบ และคนนึกถึงคนอยากจะเข้ามาหาท่านนะคะ เป็นช่วงที่คนเมตตาช่วยเหลือดี ท่านจะมีการติดต่อกับผู้คนเพิ่มมากขึ้น จะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตา และที่สำคัญมีข่าวดีจากการพบปะผู้คนด้วย บางท่านได้งาน บางท่านก็พบช่องทางใหม่ๆ ในการหาเงินเพิ่ม จากการที่ท่านได้ออกพบปะผู้คน ท่านใดที่ทำมาค้าขายพ่อค้าแม่ขายในช่วงเดือนนี้นะคะ อย่าอยู่นิ่งๆ อย่าอยู่เฉยๆ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนหรือครึ่งเดือนแรก ให้ท่านหาไอเดียใหม่ๆ มาช่วยส่งเสริมการขายจากโปรโมชั่น ท่านจะขายดีลูกค้านิยมชมชอบ เป็นช่วงที่เขาจะแนะนำกันปากต่อปากนะคะ หากค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ไลฟ์สดบ่อยๆ กระตุ้นยอดขายเรื่อยๆ ช่วงนี้นะคะ พยายามอย่าอยู่นิ่งๆ อย่าได้ประมาทคู่แข่ง และที่สำคัญอย่าได้เอาเปรียบลูกค้าเด็ดขาด ช่วงนี้ลูกค้านิยมชมชอบ และจะช่วยเหลืออุดหนุนสินค้า นะคะ ให้ท่านยิ้มแย้มแจ่มใส นอกจากท่านจะได้ลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มเข้ามา ลูกค้ารายเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปก็จะกลับมาอุดหนุนท่าน ช่วยเหลือท่าน ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด เป็นช่วงเดือนที่ดีสำหรับท่าน เหมาะแก่การออกพบปะพูดคุยลูกค้านะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน ช่วงระยะเวลานี้อย่าอยู่นิ่งๆค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎท่านจะมีข่าวดีจากการ พูดคุยผลประโยชน์ต่างๆ เป็นช่วงที่ยังคงเหนื่อยนะคะ เพราะว่าต้องทำงานเพิ่มมากขึ้น มีงานให้ทำตลอดเวลา และที่สำคัญท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยใจกับคนรอบข้างพอสมควร แต่ข้อดีก็คือว่าท่านจะรับมือกับงานได้ดีนะคะ รับมือกับคนที่ทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจได้ดี ทุกๆปัญหาที่เข้ามาเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะมีทางแก้ทางออกเสมอ ขอเพียงอย่างเดียวอย่าได้ประมาทก็พอให้มีสติอยู่ตลอดเวลา ในช่วงต้นเดือนท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อย แต่พอช่วงครึ่งเดือนหลังจะดีกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ โดยภาพรวมเดือนตุลาคมนี้ งานของท่านยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ อยากจะทำอะไรให้ลงมือทำได้เลยนะคะ ค่อยๆทำค่อยๆเริ่ม อย่าใจร้อนก็พอ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ การเงินของท่านในช่วงเดือนตุลาคมนี้ เป็นช่วงเดือนที่ท่านจะมีข่าวดี มีโชคลาภด้านการเงิน ท่านมีดวงได้เงินที่ท่านรอคอยนะคะ ที่สำคัญได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ด้วย จะมีข่าวดีๆด้านการเงินเข้ามาหรือไม่ก็บางท่านจะมีข่าวดีด้านการงานเข้ามาด้วยในเวลาเดียวกัน แต่อาจจะไล่ๆ กันนะคะ เดือนนี้แหละ จะมีทั้งข่าวดีด้านการงานและการเงินพูดให้เข้าใจง่ายเนาะ ท่านจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ มีข่าวดี มีรอยยิ้ม ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง แต่ว่าท่านจะเป็นช่วงที่ท่านนั้นค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะ เพราะว่าท่านค่อนข้างที่จะ ต้องทำอะไรมากขึ้นนั่นเองค่ะเป็นช่วงที่ท่านไม่ค่อยที่จะวิตกกังวลเรื่องเงินเงินทองทองเพราะเป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะทำงานเก่งหาเงินเก่งด้วยท่านค่อนข้าง เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะความคิดลื่นไหลไอเดียใหม่ๆด้านการทำงานหาเงินจะเข้ามา และที่สำคัญท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่มเจรจาต่อรองผลประโยชน์ด้านการเงินท่านจะมีข่าวดีได้รับความสำเร็จท่านมีดวงได้เงินพิเศษจากงานที่ท่านทำอยู่มีคนช่วยเหลือ support ด้านการเงินสำหรับบางท่านถ้าพื้นฐานดวงดีๆนะคะท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ได้ไม่มากนะ อย่าหวังรวยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ หากการเงินติดขัดมีปัญหา ทุกครั้งท่านจะมีทางแก้ทางออกเสมอมีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจและไม่ว่าท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตามอาจจะเป็นการซื้อให้ตัวเองหรือว่าเปย์คนที่ท่านรักและเคารพท่านก็จะได้ซื้อแต่ก็อยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านมีสติในการใช้เงินให้มากๆเพราะว่ารายจ่ายของท่านในช่วงเดือนตุลาคมนี้ยังคงสูงโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านจะมีมาอย่างต่อเนื่องที่สำคัญรายจ่ายบางอย่าง ท่านไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่ายรายจ่ายบางอย่างก็จะสูงขึ้นรายจ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางจะเพิ่มขึ้นหมดเงินไปกับการพบปะออกงานสังคมเพิ่มขึ้นท่านใดที่มีบุตรหลานที่ยังเล็กนะคะในช่วงระยะเวลานี้รายจ่ายที่เกี่ยวกับตัวเขาบางอย่างจะเพิ่มสูงขึ้นมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาและมักจะเป็นรายจ่ายที่ท่านจำเป็นที่จะต้องจ่ายไม่สามารถปฏิเสธหรือว่าหลีกเลี่ยงได้มีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทองแต่ว่าในขณะเดียวกันในช่วงเดือนตุลาคมนี้คนเมตตาช่วยเหลือจะมีคนซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากได้ทานอาหารอร่อยๆซึ่งมีคนซื้อมาให้โดยภาพรวมการเงินของท่านถือว่า เป็นการหมุนเงินได้ ท่านใดที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงขอย้ำว่าอย่าเสี่ยงเยอะเพราะว่าโชคลาภของชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎนั้นจะมาในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะ และขอบอกให้ท่านคลายความวิตกกังวลใจคลายความกลุ้มอกกลุ้มใจเลย ว่าการเงินของท่านนั้นจะไม่มีคำว่าเงินขาดมือจะไม่มีคำว่าอับจนหนทาง แต่ก็ขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายจะซื้ออะไรก็ตามคิดให้เยอะๆโดยเฉพาะในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านจะช่วยเหลือใครสักคนก็ขอให้ท่านนั้นช่วยเพราะเขาเป็นคนดีอย่าช่วยเพราะสงสารเด็ดขาดหรือบางครั้งก็ปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธไปเลยให้สงสารตัวเองก่อนอย่าเพิ่งไปสงสารคนอื่นเพราะท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยกว่าจะได้เงินเรียกได้ว่าปาดเหงื่อแล้วปาดเหงื่ออีกนะคะมาที่ความรักของท่านกันบ้างคนโสดในช่วงเดือน ตุลาคมนี้ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ ท่านใดที่เปิดใจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาแน่นอน ในช่วงระยะเวลานี้ หากท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วยยังไงก็ขอให้ท่านนั้นดูให้ดีๆนะคะ เช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆ อย่าเพิ่งไว้ใจเขามาก เพราะถ้าไม่ใช่อีกไม่นานจะมีเหตุการณ์ให้ท่านและเขาต้องแยกจากกัน สำหรับท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้วในช่วงระยะเวลานี้ชีวิตคู่ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ค่อยมีเรื่องงอนกันเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะ แต่ว่า จะมีเรื่องงอนกันอยู่บ้างแหละ แต่ไม่บ่อยเหมือนที่ผ่านมา ท่านจะมีความสุขมากขึ้น มีรอยยิ้มมากขึ้น หากติดขัดมีปัญหาบางเรื่องจะสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้าง ในช่วงระยะเวลานี้หากท่านตั้งใจที่จะทำบุญนะคะ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือค่ะ เช่น ช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยาก ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือคนที่เจ็บป่วยและไม่มีช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลนะคะ หรือหากท่านตั้งใจที่จะทำบุญในรูปแบบใดก็ตาม ท่านสามารถทำได้เลยค่ะข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมานะคะ หากแม้นคิดระหว่างสิ่งใด ก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้น หากลงมือทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ค่ะ ขอ กราบขอบพระคุณทุก การติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ เงินไหลนอง ทองไหลมา และที่สำคัญหากแม้นว่ากำลังคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้นค่ะ และหากแม้นว่าท่าน จะลงมือทำกิจการอันใดก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านลงมือทำ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ